เนื้อเรื่อง ภาคเสียงเรียกจากมิติเร้นลับ ตอนที่ 6 พี่แจ็คเพื่อนสนิท ด็อกเตอร์สปุ๋งคนที่ด็อกเตอร์จ้างมาช่วยงานจนเป็นผู้ชำนาญการด้านผีและวิญญาณจนเป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั่วไป ตกใจสะดุ้งตื่นเมื่อเสียงการเล่าเรื่องผีในอุปกรณ์บันทึกเสียงทางดิจิตอลตกร่อง เขานอนหลับมาตั้งแต่ตอนช่วงเช้าเมื่อคืน โดยปกติยามค่ำคืนสำหรับด็อกเตอร์สปุ๋งและทีมงานนั้นเปรียบเสมือนกลางวันมากกว่า เพราะสำหรับผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับผีและวิญญาณนั้นยามดึกเป็นเวลาที่เหมาะกับการทำงานมากกว่า ส่วนยามกลางวันก็ได้ลงเป็นเสมือนกลางคืนไป พี่แจ็คตื่นขึ้นปรับลำโพงลดบีดเสียงจากซาวเบาคูโปรดที่ปิดหูไว้แทบจะตลอดเวลาที่ทำงานที่บ้านของงอดรสปุ๋ง ที่เปรียบได้ทางบ้านที่ทั้งคู่พักอาศัยและที่ทำงานส่วนตัว ยามกลางวันทั้งคู่นอนหลับยามกลางคืนทั้งคู่คือคู่หูคนสำคัญ เป็นดีเจจัดจ้านฝีปากมากประสบการณ์ด้านผีและวิญญาณ มีความโชกโชนทั้งในด้านงานในห้องส่งและลงภาคสนาม ทั้งคู่ทำการศึกษาสังเกตบันทึกผลประสบการณ์ ตามสืบสวนสอบสวนและบางคราวก็ทำการขับไล่และไล่ล่า ในบางกรณีที่ประสบกับปรากฏการณ์ทางวิญญาณที่เรียกว่าตัวระดับ เอ เอ ที่สามารถทำให้วันต่อไปเรตติ้งรายการสูงทะลุจุดเดือดและกรุงเทพต้องลุกเป็นไฟด้วยการพูดถึงข่าวเรื่องผีผีสางสางตัวโหด จากข่าวล่าสุดเมื่อเที่ยงเที่ยงที่นะสปุ๋งแจ้งมาว่าจะลงพื้นที่ร่วมกับพวกเด็กๆแก๊งผีหรอเพื่อนกัน และเด็ดอัลกอริทึมคนเก่งให้สโคปแผนที่ที่จะลงตรวจสอบมาเป็นโค้งร้อยศพในละแวกชานเมืองแถบตีนเขาใหญ่ พี่แจ็คจึงเปิดคอมพิวเตอร์แล้วสั่งการตรวจสอบพื้นที่จะลงสำรวจโดยเร็ว พร้อมทำการ activate ในส่วนโรงรถอัจฉริยะให้เลือกส่วนประกอบเพื่อทำสถานีตรวจสอบเคลื่อนที่ติดกับรถพาหนะที่เป็นยานอวกาศบ้านชนิดขนาดเล็ก เพื่อใช้งานที่หน้างาน ทำงานรายงานงบประมาณการคาดการณ์การใช้จ่ายให้ทาง ด็อกเตอร์สปุ๋งอย่างชำนิชำนาญด้วยประสบการณ์ที่มากมายโดยด็อกเตอร์สปุ๋งไม่ต้องสั่งเลย นับเป็นคู่หูที่รู้ใจ ด็อกเตอร์สปุ๋งมากเลยทีเดียว สำหรับแจ็ค ขณะนี้ยังเป็นเจ้าหน้าที่ลูกจ้างราชการยังมิได้รับบัตรปฏิบัติการ Ghost Hunter แบบถาวรรอครบอายุราชการก่อนตอนนี้มีเพียงบัตรชั่วคราวแบบพิเศษ ทุกอย่างที่สตูดิโอของด็อกเตอร์สปุ๋งกำลัง run on มินานก็มีเสียงกระหึ่มของมอเตอร์ไซค์อวกาศขนาดใหญ่กำลังมุ่งหน้ามาคือทีมของด็อกเตอร์สปุ๋งและกุมารทองรักยม นั่นเอง จบเนื้อเรื่อง ภาค เสียงเรียกจากมิติเร้นลับ โดยแอดมินใบตอง ใครสนใจสามารถหารายละเอียดได้ที่เพจ Facebook Nightingale Club X ใบตองขอฝากถ้าที่สนใจกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ติดตามฟังอย่างมากค่ะ